สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนจ้า วันนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า วันนี้สาวอีสานเป็นวันที่หกจากกักตัวจ้าพี่น้องจ้าเอ่อ ครบกำหนดรอบแรกจ้าจะลงไปตรวจโควิดพี่น้อง รอบแรกจ้าเพราะว่า หกมื้อลงไปตรวจแล้วก็สิบสองมื้อ ลงไปตรวจอีกเที่ยเที่ยหนึ่งจ้ะ รอบที่สองสิบสองมื้อพี่น้อง แล้วก็ ถ้าทุกอย่าง บ่อ่าถ้าทุกอย่างปกตินะจ้ะพี่น้องจ้าบ่ติดเชื้อบ่หยังก็รอกลับบ้านสองมื้อเลยจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้สาวอีสานรอเก้าโมงจ้ะนี่ก็แปดโมงกว่าจะเก้าโมงแล้วพี่น้องจ้า จะลงจะพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งจ้าแต่จะทำคลิปวิดีโอ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเพราะว่าเราถ่ายถ่ายบ่ได้หลายอย่างเนาะก็แค่ทางย่างลงไปแล้วก็ตรงที่อั่น เราไป ไปตรวจนะจ๊ะพี่น้องแต่ยังบ่รู้ว่าจะออกไปตรวจตรงใดนะจ๊ะพี่น้องจ้า อ่า ทางเอ่อ ด้านล่างไอ้เจ้าหน้าที่โรงแรมเนาะจ้ะไอ้อยู่ reception เนาะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะ โทรขึ้นมาตามอีกเที่ยหนึ่งจ้ะ สาวอีสานได้ตื่นแต่เช้าจ้ามื้อนี้แต่งตัวนั่งรอจ้ะพี่น้องจ้า วันที่หกแล้วพี่น้อง <laughs> ครึ่งทางแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอดทนรอ กินกินนอนนอน อาหารเช้าสาวอีสานก็กินละจ้ะกินข้าวต้มจ้ามื้อนี้พี่น้อง ข้าวต้มก็มีนมมีน้ำส้มคือเก่าละจ้าผลไม้ ผลไม้จ้ะพี่น้องจ้า นั่งรอจ้ะพี่น้องรอลงไป น่าจะประมาณเก้าโมงเนาะจ้ะเพราะว่า ปกติ เวลาทำการก็ เก้าโมงเนาะจ้ะ บักหุ่งจ้ะพี่น้องมะละกอมะละกอสุก ดีอยู่จ้าอยู่นี่ มีผลไม้กับน้ำส้มให้กินทุก ทุกคาบทุกเวลาจ้า ดีอย่างหนึ่งว่าติ ดีจังเอ่อดีจั่งใดว่าติพี่น้อง เราบ่ได้ย่างออกกำลังกายแม่นบ่พี่น้อง ห้องก็อยู่แค่นี้ เรากินแล้วเราบ่ได้ออกกำลังกายระบบขับถ่ายมันจะผิดปกติแม่นบ่ล่ะจ้ะแต่ทีนี้มีน้ำส้ม มีน้ำส้มให้สามเวลามีผลไม้สามเวลา ระบบขับถ่ายระบบอิหยังเรามันก็จะปกตินะดีอยู่พี่น้อง หวานหวานจ้ะพี่น้องมะกอก สาวอีสานบ่ค่อยเปิดออกไปข้างนอกหรอกพี่น้อง <coughs> ว่าเมื่อเปิดออกไปอัน น่าจะแม่นห้องทางอื่นน่ะพี่น้อง กิน กินบุหรี่จ้ะ กินบุหรี่แห้งๆ สาวอีสานแล้วบ่อยากเปิดออกไปพี่น้องจ้ะ อยู่ระเบียง แต่มันใกล้ถนนเสียงดังมาก เอาจ้าพี่น้องจ้า น่าจะใกล้เวลาแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเนาะจ้า จ้าเพื่อนๆจ้า ไปพร้อมกันเลยจ้า เพิ่นบอกว่าไปชั้นสองว่าซั่นพี่น้องจ้า พี่น้อง ขึ้นลิฟต์ชั้นสองเนาะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้ย แย่เขาลึกมาก จมูกอ่ะ โอ้ย ข้อล่วงเข้าไปจน จนสาวอีสานไอ <laughs> แล้วกลับเข้าห้องแล้วจ้าพี่น้องจ้า สาวอีสานไปตรวจมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย แย่เลิกอีหลีพี่น้องจ้า แย่ข้อ แย่ข้อเขาเขาประมาณเนี่ยจ้า จมูกนี่ จมูกนี่ อ่า อ่า ไม้ประมาณนี้พี่น้อง แย่เขาประมาณนี้ แย่เขาจมูกลึกเข้ามาประมาณเนี่ยพี่น้อง จนแสบพี่น้องจ้า แย่เขาข้อจนสาวอีสาน จกเข้าไปแล้วอันเพิ่นเคลียร์น้ำเนาะจ้า สาวอีสานจนอดกันบ่ได้ไอออกมาเลย สุดยอดจ้ะพี่น้อง ตรวจอีกรอบนึงก็ครบสิบสองมื้อพี่น้องจ้า มื้อนี้วันที่หกเนาะ โอ้ย จังอันใครอยู่คนบ่หลายจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้คือคือที่สาวอีสานลงให้เบิ่งนั่นล่ะจ้าก็มีก็มีลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆก็มีทั้งชาวต่างชาติเนาะคนไทยก็มีแต่บ่หลายจ้ะชาวต่างชาติก็หลายเนาะพี่น้องเอาล่ะจ้าสาวอีสานก็ลงคลิปสั้นๆไว้จ้าเอ่อเจอกันคลิปหน้านะจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ